เมืองนอกเขานิยมกันนะครับเค้กป๊อปซึ่งเค้กป๊อปในเมืองนอกเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำจากเนื้อเค้กนะครับแล้วเขาเอาตัวครีมที่แต่งหน้าเค้กเนี่ยมาตีรวมกันปั้นเป็นก้อนๆไปชุบช็อกโกแลตสีสันสวยๆแล้วก็แต่งหน้าตาสวยงามนะครับวันนี้อภพลมีเค้กเหลือเยอะแยะมากมายเลยเราก็ใส่โถของเรานะครับเค้กทั้งหมดนะฮะแล้วเราก็มาปั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ ซันนี่เห็นไหมครับว่ามันแตกละเนื้อมัน
เห็นแล้วครับ แล้วทำไงให้ถึงเป็นก้อนอะครับ
วิธีการทำให้เป็นก้อนง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะใส่แยมลงไปนะครับซึ่งแยมเขามีหลายรสนะครับแล้วแต่ที่ชอบเลยวันนี้อภพลเลือกแยมรสสตรอเบอรี่นะครับและเพื่อให้ดีต่อสุขภาพเด็กๆที่เราเลือกมาเนี่ยคืออะไรครับ
ออร์แกนิกครับ
ออร์แกนิกถูกต้องครับออร์แกนิกเนี่ยหมายความว่ายังไงเอ่ย
ปลอดสารพิษเหรอครับ
นอกจากปลอดสารพิษแล้วเนี่ยนะครับเขาปลูกด้วยวิธีเกษตรอินทรีย์ครับนั่นหมายถึงว่าพื้นที่ที่เขาปลูกสตรอเบอรี่พวกเนี้ยจะต้องไม่มีสารเคมีมาเลยหลายๆปีแล้วนะครับเอาละครับซันนี่มันป่นแล้วแต่มันยังไม่สามารถจับกันเป็นก้อนได้นะครับเราจะค่อยๆใส่แยมลงไปครับ เขาค่อยๆจับตัวกันยังครับซันนี่
เหมือนเริ่มจับตัวกันแล้วนะครับ
เราลองดูก่อนนะครับเราใส่ลงไปแล้วเท่านั้นจะเป็นยังไงบ้างเค้กของเขาถ้าเกิดเขาสามารถปั้นเป็นก้อนได้แล้ว เราก็พอเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่มากเกินไปจะทำให้เหลวและปั้นยากนะครับ
อันนี้นี่ชุบช็อกโกแลตเลยได้ไหมครับอาหน
ตอนนี้มันยังไม่เซ็ตดียังไม่แข็งตัวนะครับถ้าเกิดชุบลงไปแล้วมันยังนิ่มเกินไปนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นก่อนสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ เอาละครับเค้กป๊อปของเราเย็นดีแล้วนะครับส่วนตัวช็อกโกแลตนะครับที่เราจะเอามาใช้เคลือบนะฮะก็จะเป็นช็อกโกแลต compound ครับและสำหรับการที่จะทำให้เค้กป๊อปเป็นเค้กป๊อปนะครับเราก็ต้องมีไม้อมยิ้มลักษณะนี้ครับแต่ถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมไม่มีใช้ไม้ลูกชิ้นหรืออะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักก็ได้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมาทำให้ตัวเจ้าไม้เนี่ยติดกับตัวเค้กก่อนครับ โดยการที่เราเอาไม้จุ่มลงในช็อกโกแลตเล็กน้อยแล้วก็ปักลงบนเค้กทำซ้ำจนหมดครับตัวช็อกโกแลตจะยึดให้ไม้กับเค้กเนี่ยยึดแน่นเข้ากันดีครับหลังจากนั้นเราก็พักให้แห้งดีแล้วนำไปชุบช็อกโกแลตทั้งลูกอีกครั้งให้เคลือบบางๆเคาะส่วนเกินออกแล้วก็พักให้แห้งอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับหลังจากที่เราชุบช็อกโกแลตหมดแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นฐาน base แรกของเขานะครับเราก็เอาช็อกโกแลตขาวเนี่ยครับมาละลายนะฮะถ้าเกิดเราละลายไม่เยอะเราจะละลายในไมโครเวฟก็ได้ถ้าเผื่อคุณผู้ชมต้องการทำให้เขามีสีสันนะครับเนี่ยฮะง่ายๆครับสมมุติเราแบ่งออกมานะครับแล้วเราก็สามารถใส่สีลงไปได้
ถ้าเราทำให้ช็อกโกแลตแห้งแบบนี้เราจะโรยพวก ของตกแต่งเข้าไปแล้วมันจะ
ติดไหมครับ
ติดไหมครับ
นี่ไงครับเดี๋ยวเราจะโรยด้วยเช่นกันนะครับ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับซันนี่ครับซันนี่ชอบผลงานของตัวเองอันไหนที่สุดครับ
ชอบอันนี้ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าฉันชอบกินถั่วครับ
อ๋อก็คือว่าขึ้นอยู่กับของที่เรามาประดงประดับนะครับนอกจากถั่วเนี่ยซันนี่เชื่อไหมครับว่าเรายังสามารถใช้พวกผลไม้แห้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับ
ใช่ครับ อ๋อ
ขนมหวานของเราด้วยก็ได้นะครับ